สวัสดีค่ะ ฟ้าวิสันสยาภาคสุภกุล fahbarbie ค่ะ ค่ะที่มาทำฟิลเลอร์คางนะคะ ก็เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่หน้าสั้นนะคะ จะมีแก้มแล้วก็รูปหน้าตรงเนี้ยจะสั้นมากเวลาถ่ายรูปค่อนข้างจะแบบบานมาก ก็เลยเลือกที่จะมาฟิลเลอร์ที่มาสเตอร์พีซค่ะ ความรู้สึกหลังทำนะคะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปหน้าเก่าที่เรายังไม่ได้ฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ จะแบบค่อนข้างที่จะบานมาก แล้วพอตั้งแต่แบบฟิลเลอร์คางขึ้นมาเราก็จะแบบว่าไม่ต้องหลบมุมมากเท่าไหร่ เพราะว่าเวลายิ้มเวลาอยู่เฉยๆก็คางก็ขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็ตั้งแต่เข้ามานะคะ ก็ประทับใจที่แบบบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างสะอาด สวยงาม แล้วก็คุณหมอน่ารักมากค่ะ เวลามาปรึกษา คุณหมอจะแบบวาดรูปให้เราดูชี้ให้เราดูให้เราส่องกระจกดูว่านี่กรอบหน้าแบบนี้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็พนักงานบริการดีมากค่ะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่มีรูปหน้าสั้น หรือว่าเวลาถ่ายรูปแล้วดูค่อนข้างบานนะคะ ลองมาปรึกษาคุณหมอที่ Masterpiece Clinic ได้นะคะ ที่นี่มีทั้งเสริมซิลิโคนแล้วก็ filler ด้วยค่ะ